หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น มาพร้อมหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มคุณภาพในการขับขี่ เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ นัดมาพาทัวร์ชวนทุกท่านไปดูบอลพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษกับพวกเรา เกาะติดโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูปะทะเชลซีทัวร์สนามแบบ VIP เดือนพฤษภาคมนี้ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรไลน์ในภาพหรือใต้วิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง แมนยูเต็ดมีคิวดวลกับแอตเลติโกมาดริดในคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัส ซึ่งเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แฟนๆเฝ้ารอ อย่าลืมให้กำลังใจทีมไปพร้อมๆกัน เริ่มไปที่บทสัมภาษณ์ราล์ฟ รังนิกหลังเกมชนะลีดส์ รังนิกเผยว่าเป็นเกมที่สนุกมากสำหรับผู้ชม แต่มันไม่สนุกเลยสำหรับผู้จัดการทีม นี่เป็นครั้งแรกที่ผมคุมทีมมาเยือนที่นี่ แต่ผมเคยมาที่สนามแห่งนี้แล้วเมื่อปี 1993 เป็นศึกยูโรเปียนคัพสมัยก่อน หรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบัน เรามีการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมมากๆ และผมก็ภูมิใจกับลูกทีมของผม เกมเปลี่ยนเร็วมากจากที่เรานำอยู่ ทีมงานทุกคนภาวนาว่าอย่าซ้ำรอยเดิมแบบเกมกับแอสตันวิลล่า เรา control เกมได้มากขึ้น และกลับสู่เกมได้สำเร็จ จริงๆ เราควรยิงเพิ่มได้อีก โดยเฉพาะโอกาสของอิลังกา กับเหตุการณ์ที่แอนโทนีอิลังกาโดนปาของใส่ เท่าที่ผมรู้จะมีการสอบสวนกับการกระทำดังกล่าว เด็กๆของผมควบคุมอารมณ์ได้ดี บรรยากาศในสนามนั้นยอดเยี่ยม เราไม่พยายามอารมณ์ร้อนไปตามสิ่งที่เกิดขึ้น มีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้จาก The Times ว่าลีดจะลงโทษแฟนบอลที่ปาของใส่ผู้เล่นยูไนเต็ดโดยการแบนไม่ให้เข้าชมเกมในสนามตลอดชีวิต กุนซือชาวเยอรมันถูกถามถึงการเปลี่ยนแท็กติก ถอดปอลป็อกบาออกไป รังนิกเผยว่าผมเลือกเปลี่ยนปอลออกเพราะเขาเริ่มเหนื่อยแล้ว เขาเพิ่งหายจากการบาดเจ็บหนักมา วันนี้เขาไม่ได้เล่นด้านข้างนะ เขายืนเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 8 อยู่ตรงกลางร่วมกับบรูโน่ เขาทำได้ยอดเยี่ยมเลย แต่การเลือกส่งเฟร็ดกับอีลังกาที่มีพลังงานเยอะลงไป ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี สำหรับประตู 2-2 ของลีดส์ผมเข้าไปถามผู้ตัดสินหลังจบเกม มันเป็นการเข้าปะทะที่หนักมาก ผมบอกเขาว่าถ้าเป็นที่เยอรมันผู้ตัดสินจะให้ฟาวล์ไปแล้ว เขาตอบผมกลับมา นี่แหละคือเหตุผลที่คุณต้องมาทำงานในอังกฤษ รังนิกทิ้งท้ายช่วงให้สัมภาษณ์ว่าเกมนี้บรรยากาศมันสุดยอดจริงๆ เต็มไปด้วยอารมณ์ร่วม และนักเตะก็ทำถูกต้องแล้วที่ไปร่วมฉลองกับแฟนบอลของเราหลังจบเกม ต่อกันที่เรื่องราวสุดประทับใจอีกอย่างของกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ที่ทำประตู 1-0 ได้จากลูกเตะมุม เขาสไลด์เข่าไปฉลองบริเวณมุมธง เรื่องนี้เป็นการทำเพื่อแฟนบอลหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าริเวอร์โรดแฟนบอลรุ่นจิ๋วทวิตให้กำลังใจกัปตันปีศาจแดงว่าขอให้โชคดีโหม่งทำประตูให้ได้ และอย่าลืมดีใจด้วยท่าสไลด์เข่านะ ซึ่งพอจบเกมนั้นแม็กไกวร์ก็เข้าไปตอบกลับทวิตของริเวอร์โรดว่าประตูนี้เพื่อนายนะ เรื่องราวของหนุ่มน้อยถูกแชร์ไปทั่วโลกครับเพราะเขากำลังต่อสู้กับโรคมะเร็ง และได้รับกำลังใจดีๆจากการทำประตูนี้ของกัปตันปีศาจแดง บรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นอีกคนที่เล่นได้โดดเด่นและมีส่วนกับชัยชนะเกมสำคัญ เขาเผยหลังเกมว่ามันเป็นแมตช์ที่มันมากๆ บรรยากาศมันสุดยอด แฟนๆของเรายอดเยี่ยม และเป็นผลการแข่งขันที่ดีมากสำหรับเรา เมื่อถูกถามถึงประตูที่ทำได้จากลูกเตะมุม บรูโน่เผยว่าเป็นเรื่องดีที่ได้เห็น เรากำลังพัฒนาในจุดนี้อยู่ ถ้าเรายังทำแบบนี้ต่อไปเราจะได้ประตูอีกมากมายจากลูกตั้งเตะ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่การทำประตูแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นลูกฟรีคิกหรือลูกแบบไหนก็ตาม เราแค่ต้องยิงให้ได้ ช็อตที่บรูโน่โดนอัดหนักและนำไปซึ่งการเสียประตูลูก2 เขามองว่า ผมคิดว่ามันฟาวล์นะ เพราะตอนที่ผมกำลังจะจ่ายบอลเขาย่ำมาที่เท้าของผมเลย ซึ่งผมไม่เห็นว่าเขาเข้าถึงลูกบอลหรือเปล่า แต่เรากำลังเล่นฟุตบอลในอังกฤษ ผมแค่ต้องคุ้นเคยกับมันให้มากขึ้น ทางนี้บรูโน่ยังได้ส่งคำชื่นชมไปถึงตัวสำรองที่ลงมาพลิกเกมได้ครับ เฟร็ดเป็นนักเตะที่ทำงานหนักมาก เขาไม่ค่อยได้รับคำชมเท่าไหร่ สกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ด้วย พวกเขาทั้งคู่มีความสำคัญกับเรา ผมดีใจแทนเขาจริงๆ และก็ดีใจแทนแอนโทนี อิแลงกาด้วย เขาคู่ควรกับประตูนี้ ก่อนจะจบการสัมภาษณ์บรูโน่ไม่ลืมที่จะพูดถึงแฟนๆครับ ขอให้พวกคุณทำแบบนี้ต่อไปนะ พวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเช่นกัน มีข้อมูลหลังเกมบ่งบอกว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นนักเตะคนแรก ที่ยิงใส่ลีดส์ในฤดูกาลเดียวได้ 4 ประตูครับ เกมแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดบรูโน่ทำแฮตทริกได้ ชนะไป 5-1 ส่วนเกมล่าสุดบวกเพิ่มอีก 1 ประตู อีกคนที่ต้องพูดถึงแบบเข้มๆก็คือปอล ป็อกบา สื่ออังกฤษพยายามทำให้คนทั่วไปมองว่าปอลนั้นเป็นคนไม่ดี แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารัก มีจิตใจที่อ่อนโยน เป็นที่รักของแฟนบอลทุกเพศทุกวัย และมีความเป็นมืออาชีพเสมอมา อเล็กชอว์นักข่าวจาก ESPN เปิดเผยว่าป็อกบาเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆ ในห้องแต่งตัวแมนยูไนเต็ด และเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม มีอิทธิพลอย่างมากต่อทุกคน ก่อนการวอร์มอัพเกมพบลีด มีแฟนบอลตัวจิ๋วรอป็อกบาอยู่ข้างสนาม ตะโกนเรียกชื่อเขา เมื่อมิดฟิลด์ปีศาจแดงได้ยินก็หันมายิ้มให้ทันที พร้อมเดินกลับมาทักทายสวมกอดด้วยความเอ็นดู ทั้งที่เพื่อนๆคนอื่นวิ่งลงไปอบอุ่นร่างกายแล้ว แม้เขาจะยิงประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้ในเกมนี้ แต่ฟอร์มนับตั้งแต่หายเจ็บกลับมานั้นยอดเยี่ยม กลับมามีความสุขในการเล่นฟุตบอลอีกครั้ง นักเตะระดับ World Class กองกลางที่สร้างรอยยิ้มให้เพื่อนๆ และตอนนี้เขาก็เป็นที่รักของแฟนๆ ด้วยเช่นกัน สำหรับคริสเตียโน โรนัลโดที่คอยเชื่อมบอลกับน้องๆ และพักบอลแดนหน้าให้กับทีมอัปเดตความรู้สึกหลังเกมว่า เป็นชัยชนะเกมพรีเมียร์ลีกที่สำคัญมาก ก่อนที่จะเดินหน้าไปโฟกัสที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มุ่งหน้าสู่กรุงมาดริดเรากลับมาแล้วเราเป็นหนึ่งเดียวกัน มีบทสัมภาษณ์ของดาบิดเดคาให้สัมภาษณ์กับ uefa.com ครับ ก่อนลงเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปในกลางสัปดาห์นี้ ถึงผมจะเกิดที่มาดริดแต่แมนเชสเตอร์ก็คือบ้านของผมเหมือนกัน ผมอยู่ที่นี่มาหลายปี แม้บางทีอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอล แต่ขอบอกตรงๆว่าผมมองไม่เห็นโอกาสที่ตัวเองจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย ผมอาจจะเกิดที่มาดริดก็จริง แต่ในท้ายที่สุดแล้ว สถานที่แห่งนี้คือเมืองเมืองหนึ่งเท่านั้น ทุกวันนี้ผมรู้สึกเหมือนเป็นชาวเมืองแมนเชสเตอร์ รู้สึกเหมือนทุกคนในเมืองนี้ ที่ไหนก็ตามที่คุณได้รับความรัก และได้รับการต้อนรับอยู่ตลอด ที่นั่นแหละก็คือบ้านของคุณ ผมจะได้กลับบ้านเกิด กลับไปเยือนสโมสรที่มอบโอกาสให้ผมได้มีทุกวันนี้ แต่มันคือเกมเกมหนึ่ง ทุกคนต้องการโชว์ฟอร์มให้ดี เราต้องการชนะในเกม UCL ขอส่งคำอวยพรไปให้แอตเลติโกมาดริด ผมไม่รู้หรอกว่าการดวลกับพวกเขาถือเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี แต่พวกเราทุกคนต้องการคว้าชัยชนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเอง การปรับจูนทีมของรังนิกเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นครับ แม้จะไม่ได้ perfect แบบไร้ที่ติ แต่ทิศทางใน 2-3 เกมหลังดูเป็นแง่บวก กับการแก้เกมของเขาเห็นผลได้ชัดมากขึ้น และการทำงานในสนามซ้อมเริ่มได้เห็นอะไรดีๆบ้างแล้ว กูรูต่างประเทศมองว่ารังนิกและทีมสตาฟน่าจะกำชับนักเตะมาเป็นอย่างดี คือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้รวดเร็วและแม่นยำด้วย ถ้ามองย้อนกลับไปในเกมแพ้วูฟยูไนเต็ดทำได้แตกต่างจากตอนนี้โดยสิ้นเชิง อย่างที่ 2 พวกเขาใช้รูปแบบการเข้าทำที่หลากหลายครับ เราได้เห็นกองหลังอย่างวิกตอร์ ลินเดเลิฟเซตเกมขึ้นมาและเลี้ยงเปิดพื้นที่เป็นแนวยาว รวมทั้งบอลครอสจากด้านข้างของปีกและแบ็ค และการเอาชนะ 1-1 ของปอล ป็อกบา เจดอนซานโชและบรูโน่ แฟร์นันเดส ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่รังนิกอยากให้ลูกทีมแสดงออกมาเวลาแข่งขันจริง เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดในช่วงที่เหลือของฤดูกาลกับตำแหน่งท็อปโฟร์และเข้าสู่รอบต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ